ยายตื่นนี่มันจะเที่ยงแล้ว ยายถูกจับลวงลุง
เอาก็กูตื่นสาย
ยายหลับนานเหมือนตายนี่ตอนพระมาเตรียมจัดงานให้ยาย
โอ้โห ดีใจนักนะเย้ยปึงดีช่างบาปนะแช่งกูให้ตายไอ้หายอีกแล้วนะมึง โอ้ยทั้งปีเลย โอ้โห ฮะประเสริฐแท้ อภิชาติหลานจริงๆมึง หมดกันที่นอนกู
เอาหม้อข้าวครอบไว้ แล้วมันเอาไม่อยู่อะยายแรงมันเยอะ ก็เลยเอามาอุ้มไว้ อุ้มไว้ได้เดี๋ยวเดียวก็ไม่ไหวแล้วยาย ร้อนโคตร ทำไมนกตัวมันร้อนขนาดนี้เหงื่อท่วมเลย
โอ้โห สภาพ เละเลย คืนนี้กูจะนอนยังไงเนี่ย แล้วสภาพหม้อข้าวล่ะ
เละ
ไอ้ห่าเจริญอาหารละมึงที่นี่ เฮ้ย ไอ้นกเวนขี้ไก่กองขนาดนี้ไปกินงัวกินไฟมาหรือไง เอาตัวลงไปจัดการข้างล่าง
ได้เลยยาย ยังโหดเลยยายลูกนี้
ว้าย กระไดกูหักไปเนี่ย อ้าวไอ้นกเวนนั่นตายหาไปหรือยัง
คอพับไปแล้วยาย
ไหนขอกูตรวจดูสุขภาพแป๊บ
โอ้ยายซ่อมได้ด้วยสุดยอด เอาจริงเหรอยาย
ตามบทนะมันจะต้องมีคนมาขวาง
ไหนว่าไม่ดูละครเดี๋ยวก่อนยาย
นั่นไงเห็นไหม
ยายไม่ฆ่ามันไม่ได้เหรอ
ได้สิวะ แล้วมีใครมาห้ามมันลักของในบ้านกูไหมล่ะ
ยายก็ปิดบ้านให้มิดชิดสิ
โธ่อีวาวาบ มึงแหกตาดูบ้านกูสภาพตรงไหนปิดมิดชิดเอาปากกามาวงใจปิดมิดชิดดิรื้อปลูกใหม่ซะยังจะง่ายซะกว่า ไอเดียดี กูประชดไอ้เวน เอาเข้าจริงนี่หน้าฝนนี่หลังคาก็คงไม่อยู่แล้วงานนี่ พายุเหรอ
ยาย พายุมายายก็สวดมนต์สิ
ไอ้ห่าไอเดียฟังดูคุ้นๆ แค่กูหวดไม้ลงไปทีเดียวกับลากสังขารมารีโนเวทบ้านใหม่เนี่ยถามเด็กประถมอย่างไอ้โกรกมันยังตอบได้เลยว่าอะไรง่ายกว่ากัน
ชีวิตหนึ่งชีวิตก็มีค่านะยาย
เท่าไร
ตายสิ ถามแบบนี้ เอาเป็นว่ามันบาปกรรมนะยาย
กูเห็นคนเฮงซวยทำคนเดือดร้อนทั้งบ้านทั้งเมืองพวกมันเองก็ไม่เห็นจะตกทุกข์ได้ยากอะไรเลยร่ำรวยสุขสบาย
ชาติหน้าไงยายชาติหน้ารับกรรมแน่
ก็แสดงว่าพวกเราเกือบทั้งประเทศดิทั้งหลายคนสูญเสียญาติพี่น้องชาติก่อนคงทำกรรมหนักกันมาทั้งนั้น ส่วนไอ้พวกเฮงซวยนั่นชาติก่อนคงทำความดีสินะถึงได้สบายสบาย
นิมนต์หลวงตามาบรรยายดีกว่า ฉันไม่เชี่ยวชาญพุทธศาสนา
เดี๋ยวก็ได้แตกตื่นกันทั้งวัดหรอกเกิดแก้หัวใจวายมรณภาพไป
นรก
พอมันตายมันก็ไปอยู่กับพวกน้าแหละ
เออว่ะที่นี่เลยมีนกผีมาเพิ่มอีกตัวพวกมึงก็รับอุปการะกันไปตามสบาย
เออยาย แล้วถ้านกผีมันบินมาเกาะหลังคาบ้านเราเหมือนเมื่อวาน แล้วร้องทั้งวันทั้งคืนเนี่ยเราจะทำยังไงอะ
ชิบหายละกูไม่ใช่หมอผีซะด้วย
ก็ขังไว้ในมุ้งยายยังไงล่ะ
เออค่อยสบายใจขึ้นมาหน่อยทุย
ปัญหาอยู่ตรงที่เราควบคุมนกไม่ได้ตลอดเวลาเราต้องหาวิธีควบคุมนก
โห โกรกฉลาดว่ะ ในที่สุดก็มีคนฉลาดอยู่ในการ์ตูนเรื่องนี้สักที
เฮ
ชโย เเฮ้ชโย
้ ยแบบนี้ต้องฉลอง
เดี๋ยวฉันจะไปเอาเหล้าขาวโคนไม้มาให้
นี่มันยังไงกันคะนกงงไปหมดแล้วค่ะพี่ตา
ผิดเรื่องแล้วมึงอีห่ากลับมากลับมา
เออ แล้วพวกเราจะเอาอะไรไปควบคุมนก
หนูจะดูแลมันเอง
เอาดีๆ แน่ใจนะ
จะว่าไปมันก็น่ารักนะมานี่มา เห็นไหมยายมันเชื่องดีออก
เออไหนกูลองดูมั่งสิจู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  เย้ย เฮ้ยไอ้เลวมึงตาย
เดี๋ยว ยายสงบอารมณ์ก่อน
นี่มึงเล่นหน้าแม่กูเลยนะไอ้สัตว์กูจะเหนียวให้ขนกระจุยเลยคอยดูมึงได้กลายเป็น
ยายเดี๋ยวหัวใจวายยายพอแล้ว น้ามาช่วยหน่อย
ฉันกำลังเข้าฌานภาวะไร้จิต
ขี้แน่
มาเข้าฌานอะไรตอนนี้มาช่วยหน่อย
กรกมึงไปหยิบปืนมา
พูดอย่างกับเรามีปืน
เด็กดูเยอะยายปงปืนไร
แย่ชิบหายไอ้โน่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้กูบอกกี่ครั้งแล้วว่าการ์ตูนเรื่องนี้ไม่ใช่การ์ตูนเด็กโว้ย
สวัสดีครับผมเอาล่ะครับเป็นไงบ้างครับสนุกกันไหมครับสำหรับ groggrag The Series EP ที่36เป็นไงบ้างเจ้านกกระปูดก็ยังลูกผีลูกคนอยู่นะตอนนี้เป็นไงรอลุ้นกันใน EP ที่37แล้วกันนะครับตอนแรกก็คิดว่าเผด็จศึกเจ้านกกระปูดกันไปแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรนะ EP ที่37ก็ยังมีอีกนะครับรอติดตามได้ว่าชะตากรรมของเจ้านกกระปูดใน EP ต่อไปจะเป็นยังไงนะใน EP นี้ก็ลุ้นกันเหนื่อยเลยนะครับฮาจนค้างเลยทีเดียวเชียวนะเอาล่ะครับผมพี่กรีนะครับผมวันนี้ก็จะมาประกาศรางวัลนะครับ6รางวัลนะครับที่เข้าร่วมกิจกรรมเมื่อ EP ที่35นะครับจะมีใครกันบ้างนั้นไปดูเลยครับรายชื่ออยู่นี่แล้ว
ยายถูกจับลวงลึง
เอาก็กูตื่นสาย
ยายหลับนานเหมือนตายในบนพระมาเขียนจัด
เอาละครับเป็นไงบ้างนะครับสำหรับรายชื่อมีคุณอยู่บ้างไหมนะครับเอาละวันนี้นะครับวันนี้กิจกรรมของ EP นี้นะครับขออนุญาตเป็นกิจกรรมที่แจกสติกเกอร์ลายเหมือนเดิมนะครับ5รางวัลเหมือนเดิมเลยนะครับเอาละครับเมื่อ EP ที่แล้วเราอยากรู้ว่าคุณเป็น FC จากภาคไหนใช่ไหมครับวันนี้นะครับกิจกรรมของ EP นี้อยากให้ทุกท่านบอกหน่อยว่าเป็น FC จากจังหวัดไหนนะครับผม #FC จังหวัด ABCDE นะครับจังหวัดอะไรจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายกรุงเทพอะไรเงี้ยเราอยากรู้ว่า FC จากจังหวัดไหนเยอะสุดนะครับถ้า FC จากจังหวัดไหนเยอะสุดเนี่ยเราจะทำสถิติมาเลยนะแล้วเราจะสุ่มแจกจากจังหวัดนั้น5รางวัลนะจังหวัดนั้นเยอะสุดเนี่ย คนในจังหวัดนั้นจะมีโอกาสได้รางวัลสติกเกอร์ลายจากโกกา cartoon นะครับเอาละครับสำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามมาจนถึงท้ายสุดนะครับเอาไว้เจอกันใน EP ที่37ชะตากรรมของเจ้านกกระปูจะเป็นอย่างไรนั้นไปรอดูใน EP ที่37ครับไปเลยครับ
ดุกดุยดุกดุยนกกระปูดดูดยาควันชุย
แมลงสาบอยากกินขนม
อมลูกอมซะจนแก้มตุย
อมลูกอมซะจนแก้มตุยควายตัวเมียออกลูกมาเป็นตัวเมีย
ควายตัวเมียออกลูกมาเป็นตัวเมียอยู่มาไม่นาน
ออกลูกออกหลานมาเป็นตัวเมีย
<laughs> ทำไมไม่มีตัวผู้เลยยาย